น้ำพุแห่งชีวิตใจกลางเมืองวิลโลขนาดยักษ์เปิดใช้งานบาเรียพลังจิตแล้ว การต่อสู้เมื่อวานนี้กับดินแดนแห่งการเกิดใหม่ทำให้เราได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสต้นเมเปิล rank แปดของเมืองวิลโลยักษ์เนื่องจากดินแดนแห่งการเกิดใหม่ ผู้คนอาจโจมตีอีกครั้งเมื่อใดก็ได้ และนักรบที่ได้รับบาดเจ็บของเราไม่สามารถจัดการกับพวกเขาได้ในตอนนี้ ต้นวิลโลศักดิ์สิทธิ์ได้ตัดสินใจเปิดน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อรักษาคุณ น้ำพุแห่งนี้คือน้ำพุแห่งชีวิต ซึ่งถูกสร้างขึ้นและปรับแต่งโดยต้นวิลโลศักดิ์สิทธิ์ หลังจากใช้เวลาหลายปีในพื้นที่ขุดแร่แห่งชีวิต น้ำพุแห่งชีวิตก็ได้รับการจัดเตรียมโดยราชาวินโล เพื่อทะลวงขั้นเป็นราชาสูงสุด และได้รับการคุ้มครองโดยบาเรียพลังจิตของต้นวิลโลศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้เมืองวินโลขนาดยักษ์กำลังตกอยู่ในอันตราย ราชาวินโลได้ทำข้อยกเว้น และมอบให้แก่เรา น้ำพุแห่งชีวิตนั้นมีค่ามาก และต้นวิลโลศักดิ์สิทธิ์จะขจัดบาเรียพลังจิตออกไปในระยะเวลาสั้นๆ ทุกคนจะต้องดูดซับพลังงานจากน้ำพุแห่งชีวิตโดยเร็วที่สุด มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้ว มี rank เจ็ดจำนวนนับไม่ถ้วน rank แปดหนึ่งคน และวิลโลศักดิ์สิทธิ์เหนือชั้นคือ rank เก้า การขโมยพลังงานใต้จมูกเป็นเรื่องยากจริงๆ ต้นวิลโลศักดิ์สิทธิ์ rank เก้ากำลังใช้พลังของมันเพื่อรักษาเสถียรภาพของบาเรียพลังจิตและควบคุมการไหลของแก่นแท้พลังงาน แม้ว่ามันจะค้นพบฉันมันก็ไม่ควรเคลื่อนไหวกระทันหัน สิ่งเดียวที่ฉันต้องระวังตอนนี้คือนักศิลปะการต่อสู้ของสุสานใต้ดิน ฉันไม่ได้ทำให้เกิดความผันผวนด้านพลังงานใดๆตราบใดที่คุณไม่ลืมตา คุณจะไม่สามารถตรวจจับฉันได้ เมื่อกระแสแก่นแท้พลังงานหยุดลง พวกเขาจะตระหนักรู้ทันที พวกเขาจะใช้เวลาเพียงสองวินาทีในการลืมตาและโจมตีฉันฉันมีเวลาเพียงสองวินาทีในการทำงานของฉัน ปริมาตรของพื้นที่จัดเก็บคือหนึ่งลูกบาศก์เมตร เปิดให้กว้างที่สุดเพื่อดูดซับแก่นแท้พลังงาน ฉันมีเวลาสองวินาทีในการเติมพลังงานและกลับไปที่หลุม ดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ใคร คุณกล้าขโมยพลังน้ำพุแห่งชีวิตได้ยังไง พลังชีวิตนี้คือนักรบจากดินแดนแห่งการเกิดใหม่ ปิดผนึกน้ำพุแห่งชีวิตทันที หยุดการรักษา ผนึกรอยัลซิตี้ เรียกร้องให้มีกฎอัยการศึกทั่วทั้งเมือง นักศิลปะการต่อสู้ระดับสูง ค้นหาทั่วทั้งเมือง เราจะต้องค้นหาหัวขโมย ความกดดันเพิ่งทำให้อวัยวะภายในของฉันระเบิดสิบครั้ง และจิตใจของฉันก็ระเบิดด้วย ฉันได้รับแก่นแท้พลังงานแล้ว ฉันต้องหลีกเลี่ยงการต่อสู้และกลับไปที่โรงแรมเพื่อรับผู้เฒ่าหลี่โดยเร็วที่สุด ชานเมืองวิลโลยักษ์มีผู้พิทักษ์ระดับสูงอยู่บนพื้น โรงแรมอยู่ข้างหน้าแล้วมันอันตรายแต่ฉันไม่สนใจ ฉันจะต่อสู้เพื่อช่วยผู้เฒ่าหลี่ บูม ขโมยได้ไปใต้ดินอีกครั้ง ค้นหาต่อไป ผู้ทรงอำนาจของสุสานใต้ดินกำลังพยายามจับตัวฉัน พวกเขากำลังระเบิดเมืองของตัวเองเพื่อหาตัวฉันออกมา ผู้เฒ่าหลี่ผู้เฒ่าหลี่ฉันได้รับแก่นแท้พลังงานแล้ว เราซ่อนตัวกันสักพักจนกว่าคนของสุสานใต้ดินพวกนี้จะจากไป ไม่รากของวิลโลศักดิ์สิทธิ์ได้ตื่นขึ้นเต็มที่แล้ว มันจะฆ่าฉันในตอนนี้ ผู้เฒ่าหลี่แรงก้าวยิง และแทงฉันราวกับว่าฉันเป็นเต้าหู้ ฉันแทรกซึมเข้าไปในน้ำพุแห่งชีวิต และขโมยแก่นแท้พลังงาน ฉันหนีจากการไล่ล่าของนักรบระดับสูง และกลับมาที่โรงเตี๊ยม คุณอยู่ห่างจากการฟื้นคืนชีพเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น คุณไม่สามารถยอมแพ้ที่นี่ ฉันจะเติมพลังนี้ให้กับคุณดูดซับมันอย่างรวดเร็วและฟื้นตัวให้ได้มากที่สุด แม้ว่าคุณจะสำลักก็ตามยังดีกว่าเราทั้งคู่ที่ต้องตายอยู่ที่นี่อย่างเปล่าประโยชน์ สภาพจิตใจของฉันตอนนี้พังทลายอวัยวะภายในของฉันก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง และร่างกายของฉันก็มาถึงขีดจำกัดแล้ว และฉันไม่คู่ควรกับการโจมตีไม่หยุดหย่อนของรากของแรงก้าวเช่นกัน ชึกอาร์คมันจบแล้วฟางปิง อดทนอีกสักหน่อย คอยถ่ายทอดพลังงานให้ฉันต่อไปมาสิ